จับให้หน่อย
ชึบ
โอ้ย ออกข้างโต่งเลย จนได้หาบ จนได้คอน น่ากินบ่
นี่ 20 บาทเอาบ่ปิ้ง สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ พี่น้องเลาะอีกแล้ว จักสาวติ๊กสิพาไปไส
สวัสดีจ้าพี่น้อง มา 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 พาไปเบิ่งของดี
<laughs> หยังก็บ่บอก ให้ตามมาอย่างเดียวเขาว่า
คุเสียม ไอ้พูนข้างโต่งมาพู
คนมาเลย ขึ้นทุกวัน มาเขียบปานใดจึงสุกได้ อยากเลยนี่
ช่วงนี้ซื้อกินตลาดก่อน
โลละ 40 หักไม่นา
ติ๊กไปเจอของดี แล้วไปเบิ่งดูปลายนาเดี่ยว เผื่อว่าคันว่าแดดทะเลมื้อนี้มีแดดสองมื้อเลยพี่น้องบ้านสาวติ๊ก
ฝนบ่ตก
ฝนบ่ตก สาวติ๊กอยากให้มาแล้งจัก 4-5 มื้อพี่น้องจ๋า ฝนเกิน
ฝนเกิน
ปลูกปาล์มเลย ตั้งแต่ปลูกมานี่ค่ะ แล้งอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะบ่าวเคนเนาะ
แม่น
หลังจากนั้นฝนคู่มื้อเลย 2 เดือนเลยนี่ แต่ฝนมาเนี่ย 2 เดือนกว่าแล้วนี่
แดดบ่ออกให้เลย
มันมีผลต่อต้นปาล์มพี่น้อง มันเหลือง
มะขามเขาก็เริ่มเป็นฝักแล้วต้น
มา มา มาดิ โอ้ น้ำลดลงคักขนาดเลย ลดลงลด
<laughs> น้ำบกลงเลย ฝนบ่ตกมันก็ยุบโลด นี่
มันนี่เจาะลูกใหม่มาอยู่
บ่อปลาเขาเจาะลูกใหม่มาอีกแล้วติ พักก่อนนะ ปลาเราผักบุ้งเต็มเลยพุ่นแหละ ปลาเบินลงอยู่นี่แหละ หน้าแล้งค่อยทำกิน หากิน โอ้ ลี่โต่งเขาก็อยู่พุ้น คือไปไกลแท้ ไปทางไหนนี่
ข้างโต่ง
ข้างโต่งเลยติ มีอะไรเนาะ
เป็นกล้องหนีไปต้องห้องใส่แล้วยังบ่ได้เงิน
<laughs> มีอะไร มีอะไรอยู่ข้างโต่ง
มาโลด เอาคุมาใส่ปลานี่แหละ มันต้องเติบลูกเลยนะ มาโลด มาโลด
จักคุจักเสียม
บอก
โคนใหญ่ๆนี่ก็ได้
บอกมันก็บอกไอ้นั่นเลยเนาะ
อ้าว เกียบ
เห็นไหมแหละ
ก็เกียบชนล้ม เด้ ดีโต ไม่รู้มีปลาน้อยลงปุ๊บ ปลา ตัวปักใหญ่
ปลาเล่นอยู่เด้
มันดีเด้
คนว่าแดดทะเลแดด บดแดด บดแดด มาเก็บปลาลง
เล่นดีๆเด้
บ่มีหรอก มาเบิ่งแล้ว
ไม่มี หอย มีปลาลักลงบ่ นาลีนาโตเฮาเด้
มาค่ะ มาเลย
ข้ามทีละคนแหละเนาะ มันสิพังหั่น มันอีเพดิ สิพากันโยนลงน้ำตุ้มตามนั่น ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ปลามันเล่นอยู่
ปลาเล่นอยู่เด้
มาเบิ่ง
เห็นปลาอยู่เด้ นิบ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 อยู่เด้
ปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อยเนาะ
ปลาซิวน้อยกับปู
นี่โตฮะ น้ำลดไวขนาด
นี่ มาเห็นไวเลยเด้
เห็นปะชัง
เห็ดปวกตาบ
ที่ใดยังเป็นดอกมันอยู่
คุณน่ะเอาคุมาใส่เอาคุณเด้อ นี่เด้ บ่าวเคน นี่เด้
โอ้
นี่เด้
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 นี่เด้ นี่ก็หลายดอกอยู่
เออ ติ๊กมาเห็นไว้แต่เช้าแล้ว
แม่นแหละอันนี้
แม่น แต่ติ๊กรอให้มันใหญ่ก่อน
รอให้มันใหญ่
เออ นี่ดิ สามดอกเลยนี่ เอาเสียมมางัดเอา
อ่าเถอะ
มันบ่ได้แค่นี้ดอก ผู้สาวติ๊กถางไว้อีกฟากพุ้นอีก นี่ดิ นี่ดิ เมื่อเช้านี่เห็นเล่าๆ น้อยนึงนี่ นี่ดิ ออกแล้วนี่ดิ นี่ดิ
มันกำลังออกเลยนี่
มันออกคู่มื้อแล้วบ่าวเคนบัดนี้ค่ะ
เห็นบ่
ปีที่แล้วสาวติ๊กจำได้ว่าสาวติ๊กเคยได้ แต่ปีที่แล้วมันโรยเกือบเบิดเลย
โอ้ย นี่ ยังมีอีกเลย
นั่นแหละ
นี่ดิ
นั่นดิ นี่ เลาะไปทางพุ้นอีก หาดูดู นี่ ดอกนี้
มันออกไวอยู่
หลายเลย นี่ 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 เห็นบ่นี่
โอ้ย พอดี
นั่นแหละ พุ่น พุ่น ฝั่งพุ่น
มันเป็นโพนตอไม้เก่า อ๋อ อันนี้บานแล้วก็มี จุ่ม เห็ดสิออกอีกบ่ โอ้ย
โอ้ ดอกนี้โรย โอ้ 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 ถืกอันนั้นแล้ว
เพราะว่าแดดแบบนี้
นี่ดิ
ฝนและแดดแบบนี้เป็นตาเห็ดที่ออกอีกรอบได้นี่เนาะ มีน้ำลายผีเป้าด้วย เห็นเหรอ อ๋อ อ๋อ มันบังให้พี่ นั่นแหละ
พี่ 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 เปิดใบไม้ดูค่ะ
โอ้ย นี่เด็ดบานแล้วอยู่ฮะ
ไหน
เด็ดใต้ต้นไม้ฮะ
ฮะ เออ
นี่ดิ โอ้ หลายตัวนี่
นี่ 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 เห็นนี่
บ่เห็น
นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิ
นี่ดิ นี่มันก้อนขี้หิน
พอป่นเลยได้นี่ นี่ดิ นี่ดิ เห็นบ่นี่ มื้ออื่นมาเบิ่งอีกนี่ค่ะ จะเอาของมื้อนี้ก่อนที่มันสิโรย
ออกใกล้ๆ แบบนี้ก็พอ อันนี้อยู่
บ่ได้ไปป่าเนาะ บ่าวเคนเนาะ
บ่ได้ไปป่า
ตาบออกได้นี่แสดงว่าเนาะ
ไปซ้ำนี่แหละ ถ้าออกมื้ออื่นพุ่นละ
มื้ออื่นน่ะสิบานเนาะ มื้ออื่นสิรุ่นนี้แหละเนาะ
มื้ออื่นสิเห็น
มา เอาเสียมขุดก่อนบัดนี้ มาเอาดอกข้างล่างก่อน
มาเลยแท้
โย่ พี่น้องแฮงว่า โอ้ย มาหาเห็ดน่ะใส่มีด
<laughs>
ใส่เสียมดอกพะนะ โอ้ย
อยู่ใกล้เฮือนได้อยู่เด้อ
บ่ เห็ดบางชนิดขาบ่ได้ยาวก็ใส่มีดก็ได้หั้นนะ อันนี้ก็บ่ได้ยาว
อยู่ใต้แต่คืออยู่เนาะ
ตาบเด้อจ้ะ นี่ดิ กับบ่อนค่ะ
อยู่ อันนี้เขาออกยังบุ
หม่องใด
ไอ้ผักบวบ ไอ้บวบเฮาฮะ
อ๋อ ยังไปเบิ่งละ
เพราะว่าแต่ละปีเฮาเคยหาอยู่ได้เนาะ ข้างบวบเฮา
นี่เด้
โอ้ รอบนี้โพนใดยังบ่ทันออก ยังออกอยู่ดอก
เนาะ บ่อนหั้นเด้บ่าวเคน โอ้ ขาบักลึก บ่าวเคน สาวติ๊กขุดตื้นโพด นี่ดิ
เห็นดอกเพิ่นน้อยเนาะ
เออ มา
มาจ้ะ ขาเห็ดดู เห็ดรุ่นใด <laughs> มีแต่รากไม้ครับ ไม่เห็นขาเห็ดเลย เบิ่งความยาวดู เห็ดปวกตาบนี่ ขยับแล้ว ขยับแล้ว
มาใกล้
ๆ ยับออกมาเลย
จับให้หน่อย
แกะนี่ดี ลากขึ้นมาคนพอดี
อี น้อยๆ นี่
น้อยๆ นี่
เออ นี่ เออ ได้ส่ำนี้ก็เอา
หลายดอกอยู่นะ ไปป่นหนึ่งพุ้นนะ
ป่นหนึ่งค่ะ
เป็นอยู่ใต้เต็มได้นี่โพนแบบนี้
อันนี้บ่าวเคนมันยังน้อยอยู่ แม่นเด้นี่ มันยังบ่พ้นนี่เด้
เออ
นี่แหละสาเหตุบ่อยากขุดแวบหนึ่งค่ะ
ถิ่มเอา
ถิ่มมาเนาะ
มื้ออื่นได้กินอีก
มันสิได้ เออ แม่น ดิ
ว่าต้องมีดอกน้อยโผล่ให้เราอีกเก็บเรื่อยๆ
แม่น
ทุกวันแน่ๆ เลย โอ้ย ความขาก็บ่ได้ อันนั้นก็บ่ได้ให้เด้
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว ชึบ
โอ้ย ออกข้างโต่งเลย อันนี้ข้างโต่งเขาเลย เดี๋ยวเด้อ
ข้างบน
มีบ่
เห็นไหมข้างบนนั่น
ยังบ่เห็น แต่ว่าบ่แน่ มื้ออื่นค่ะ
ใช่ นี่ นี่ สติ๊กเกอร์นี่ อย่าลืม
โอเค จับให้หน่อย
ถอดเสียมออก
ชึบ มาเบิ่งท่าก่อน
โอ้
โอ้ย แต่มันมีดอกน้อยอยู่
นี่ดิ
มาเบิ่งท่าก่อน นี่ นี่พี่น้อง ท่าแบบนี้เลย
<laughs>
นี่ ท่าขุด
ขุดเต็มโคนระยะ
ต้องใช้เสียมรุ่นนี้เลย นะ เอามาเลย
เอาคุมา มันไปอีก ทางนี้ ทางนี้
โอ้ พอดีเลย ปิ้งป่น ดังไฟต้มข้าวหมาข้าวแมวสุกแล้วก็จ่ามเห็ดปวกใส่ต่อเลย ไอ้ บิน ตากออกอีกแล้ว
ฝนละแดด ฝนละแดดให้ฮะ ที่ออกดุอยู่เห็ดฮะ แต่เนี่ยฝนอย่างเดียวบ่มีแดดนี่นะ เห็นบ่ แดด 2 วันเห็ดออกเลย เมื่อวานกับวันนี้
เออ ฟ้าลายเมื่อวานนี่
ฟ้าลายที่สาวติ๊กลงหั่นเนาะ
เออ ถ่ายลง
นี่นะ นี่นะ
ตุ่มจักบานเองเนาะ นี่ดิ
งัดงัด ได้เมนูแล้ว ปิ้งป่นจ้า ปิ้งป่น ไม่ต่อ เพิ่นได้ออกเนี่ย ออกทุกปีแล้วแบบนี้นะ
ใช่ ออกทุกปี
อะไรอีก
นี่นี่
อ๋อ ลืมอยู่เด้อ เดี๋ยวก่อน บ่าวเคนมาหา เอาบ่หมดที่นี่ บ่าวเคนบ่เห็น ใบไม้บังใบนั่นก็บ่เห็น ชุบ ไอ้เนาะ มุมนี้ดิ มีจักดอก ดอกเดียวนี่บ่ ต้องสาวติ๊กเอาเสียมมาอันนี้เอา
มันดาวไม่มีที่แบบ
นั่นแหละ
โคกน้ำบะเฮานี่ออกบ่เนาะ
ตรงนี้อันนั้นรูหนูนะ รูหนู
รูหนู รูอะไร เบิ่งดีๆ เด้
ลายเด้
ลายเด้
โคกน้ำบะออกอยู่บุ นี่ ปวกตาบหอมๆ จ้า ตรงนี้ที่ได้เบิ่งแล้วบ่ ลักออกมาทางพี้บ่
สาวติ๊กเห็นแล้วจะถางไว้ค่อย โอ้ย ได้ป่นหนึ่งอยู่เด้อ
โอ้ เต็มเด็กปิ้งไปเลยนี่
เออ ถือดู
คุมาของ
โอ้ย อันนี้มันใส่ได้จ้ะ ปีหน้าออกหลายๆ เด้อ ปีหน้าออกมาเต็มคุนี่เด้อ
เต็มคุเต็มถังเลยเต้
เต็มถังเลย
เต็มบ้านใหญ่อยู่ดีจ้ะ
มันอาจจะออกอีกก็มื้ออื่นแหละ
ใช่
บางดอกมันก็อาจจะยังบ่พ้น
ยังบ่พ้น น้ำจะลอกจะลอกจะลอก
มันละอยู่ตัวนี้ บ่เบิดก็มันก็ยังน้อยก็บ่เห็นเลยเนาะ
บ่เห็น ปิ้งเดี๋ยวมื้อพาพี่น้องเบิ่งอีก เราเอาเบิดแล้วเด้
ไป เดี๋ยวมันเมือพาพี่น้องมาปิ้ง ปิ้งตำป่นตำแจ่ว ทางอยู่ดูมี
โคนใหญ่เขาเดินมาเดี๋ยวบ่มีบ่
บ่มีโคน บ่ค่อยเก็บเด้ บ่ค่อยเก็บ แต่คิดว่ามันก็สิบ่ออก แต่อยู่นี่ปีที่แล้วสติ๊กเห็นมันบาน ก็เลยแบบ เออ มาแล้วก็หมั่นส่องเบิ่งหั้นนะ
ไปหาบเมือ
จนได้หาบจนได้คอน
เมือหาบเมือ ตกน้ำเด้อ เห็ดลอยเด้อ
เออ สวยหลายก็หาบพี่น้อง ตกน้ำซะเนาะ
ตกน้ำซะเนาะ โอ้โห เห็ดลอยไปกับน้ำเด้อ ได้ปิ้งนึ่งก็ได้ เห็ดเก็บมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง สติ๊กปิ้ง สิตำป่น ตำใส่ปลาทูนำ
ปลาทูตัวนึง
เออ ปลาทูน้อยลงลี่
ปลาทูน้อย
น้อย
ลงลี่ก็นัวอยู่เบ้อ เห็นน้อยก็ได้
เดี๋ยวแก
ลงลี่ลงโต
ลวกผักไว้พร้อม ผักรอบบ้าน ข่า ผักบุ้ง กระถินเม็ดใหญ่ๆ สะตอเบา
พี่น้องคนใต้เอิ้นสะตอเบาแหละ
สะตอเบา ปลาทู
ปลาทูน้อย
ปลาทูน้อย
รักอาหารน้องแมว
ปลาทูแมว
คนกินก็ได้นะ
ปลาทูแมว นานๆ เพิ่นจะมาขาย แพ็ค 16 บาท แม่นบ่ บ่ถึงซ้ำ
ห้าแพ็ค 60
ห้าแพ็ค 60 อะ
แพ็คละ 12 บาท มาตำปลาก่อน อันนี้หอมแดงกระเทียมด้วยจ้ะ หอมแดงกระเทียมกับย่างไฟ สติ๊กใส่พริกขั่ว พริกผง สติ๊กบ่ได้จามพริกใส่ สติ๊กมักพริกขั่วมากกว่า
ป่นเห็ดปวกตาบ
ฉีกลงบัดนี้
เราที่ได้กินของแซ่บ ได้กินอยู่ใกล้ๆ บ้านนี่
ไปเหาะๆ บ่ได้ได้เด้เนาะ
<laughs>
บางทีก็ได้ นี่ มึงดูนี่
ปิ้งนี่สุดยอดเลย
น่ากินบ่
นี่ 20 บาทเอาบ่ปิ้งนี่ เซ็ตเท่าไหร่นะ
แล้ว
ปิ้งให้พร้อมปานนี่ หอมขนาด
หอม ตอนย่างแห้งหอม ตำเห็ดก่อนวันนี้
เป็นคนย่าง ถ้าบ่าวเคนเป็นคนย่างนะเบิด ย่างไปนำกินไปนำอะไร มันยั่วนะ
กลิ่นมันหอมเด้
หอม
ตำแหลกแล้วมาปรุงเครื่อง
มีหยังหลาย พริกขั่ว
ขั่ว ขั่วเอง ตำเอง เห็นบ่ มันจะมีเม็ดเป็นเม็ดๆ
มันบ่แหลกคือเขา เขาใช้เครื่องบดเด้ ผงนัว น้ำปลาร้า
ปลาทูมีความเค็มนิดๆ น้ำปลาร้าอย่าใส่หลาย เค็มแล้วแก้บ่ได้
ให้เข้ากันอีก
บ่ได้ใส่ต้นหอมด้วยจ้ะ เพราะว่าสาวติ๊กว่าหอม
หอมแดง
หอมแดงกับกระเทียมย่างไฟละ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินป่นเห็ดปวกนำสาวติ๊กเด้อจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ ตักใส่จาน นี่ หน้าตาป่นเห็ด
จ้ำลงไป
ชึบ วางนี่เลย มา ติบข้าว ชึบ
มาชิม ชิม เปลี่ยนบรรยากาศข้างบ้าน
เป็นข้างบ้าน
ลีลมนำ ลมแฮงแฮง ลมแฮงอีหลีเด้พี่น้อง มื้อนี้ฮะ พุ้นนะ เบิ่งข้างหลังต้นไม้โยกปูบปูบอยู่
ตอนนี้ประมาณ 3 โมงครึ่ง
แซ่บหั้นแหล้ว แซ่บทั้งหอม ผักกะลวกสดๆ ข่าอ่อนๆ เข้ากันคักหั้นแหล้ว กินกับ
ป่น
ป่น
แข้วบ่ค่อยดี กินหยังก็จะกินแต่นิ่ม
ๆ หาง่าย เลาะบ้าน มันเลาะ มันได้กินคือเก่า ไปเดินตลาดยังบ่ได้กินได้นี่ ยามนี่ มันบ่ออกให้ครับ
แล้วก็แล้วจะก็มีขายเกินตลาด
<laughs> เฮายังบ่ใกล้ตลาด บ้า ถ้าว่าออกไปหาเพิ่นซ่ากันแล้ว ว่าเห็ดออกฮะ บ้านเฮายังบ่ซ่ากันเลย ว่าเห็ดออก
แม่หยังเขาเก็บ หึ แมวน้อยมาบ่
แมวใหญ่นี่แหล้ว บ้านเพิ่นกินได้ป่นเห็ด มา กินได้หั่นแหละเนาะ ใส่ปลาทู
ตอนย่างมันยังวน
แซ่บ ข่าอ่อนก็เอาไปลวกน้ำหวานคือหยังนี่นี่
หวานแล้วก็หอม แมงวันเนี่ย
ข้าวก็ร้อนๆเลย
แม่
ข้าวร้อนๆ ป่นเห็ดร้อนๆ บะ
แซ่บพี่น้อง มา มา
มา มา วันนี้ก็บรรยากาศท้องฟ้าสวยสดงดงาม
ฟ้าไปนี่ อ๋อ มันสิแล้ง
เบอร์ มันสิแล้ง บ่ให้แล้งแน่ โอ้ย เบอร์
ต้องการให้แล้ง
ใช่ ให้ต้นข้าวต้นน้ำได้เห็นแสงแดดแน่ มีแต่ฝนกับฝน
ต้นข้าวจนเป็นโรคอะ
แม่น คนก็จนป่วยย้อน ตกดุตกดันหลาย มื้อนี้ก็วันที่ 1 ไผเฮงไผหมานแน่
แม่น ลืมถาม
เฮงๆ หมานๆ เด้อ แล้วแหละบ่าวเคนสาวติ๊กสิซื้อ ถ้าบ่อันนั้นอีหลีฮะ บ่ให้มาจูงมือซื้ออีหลีพุ้นแหละ
ป้ายทะเบียนรถมอไซค์หั่น บอกพี่น้องแต่เจ้าของก็บ่ซื้อ
<laughs>
เพราะว่ามันก็บ่ออกเนาะ <laughs> ได้ป้ายมาหั่นนะ เฮาเคยเฮ็ดคลิปหั่นนะ ว่าเฮาได้เลขนี่เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ เฮาก็บ่ซื้อ
อ๋อ
แล้วบ่าวเคนสาวติ๊กสิไปซื้อค่ะ
มันเป็นงานขาวดำหมู่บ้าน หมู่บ้านนึงเลยนี่
ใช่ใส่ไป
นั่นแหละ ออกมาจากในบ้านเฮาหั่นแหละ
ไททุ่งโพ
ไททุ่งโพ เพราะว่ามีเจ้าเสียมาเช้านี้เนาะ แล้วเสียอยู่ในหมู่บ้านสาวติ๊กนี่แหละ แต่บ้านเพิ่นน่ะอยู่อีกหมู่บ้านนึง ใกล้ๆ กัน
บ่แน่ใจว่าเพิ่นเสียเพราะหยัง หลับเลยบ่
หลับเลยครับเพิ่นว่า
เพิ่นนอนนา
เพิ่นนอนนา
เฮือนเพิ่นอยู่ทางบ้านในเฮา ใช่ แต่ว่าหากเป็นเถียงนา
เพิ่นนอนอยู่นาตลอด
เมื่อเช้านี่เห็นโลงศพเขาไป หน่อยนึงเขาออกมาทั้งโลงก็ยังกลับมาคือเก่า เอ้า
เพิ่นเอาโลงไปใส่เอาเลย
เพิ่นเอาโลงไปใส่เอา
แม่น
ล้างเลยแล้วก็กลับเอาไป
ไปวัดเลย
ไปวัดเลย
แล้วว่าจัดงานอยู่วัด
นั่นแหละ บ่าวเคนก็สิไปคือกันมื้อแลงเนาะ
มื้อแลงก็สิไปคือกัน
ค่ำๆ ก่อน อะไร กินอ้างพี่น้องส่ำนี่แหละ
หาแนวอยากแนวกิน
ได้เห็ดขาว
นึกว่าพาบ่าวเคนไปที่ใด มาพี้ มาพี้อยู่ แบกคุแบกเสียมไป <laughs> นะฮะ ได้แนวกิน
แบกคุมันก็สิหลายเนาะ
<laughs>
ไว้ได้ผลนึง
ไปเอาปลาลงลี่ลงโต่งบ่ซะเด้อ
คือมีเสียมบ่
แม่น คือมีเสียมบัดนี้ นี่แหละ กินเฮา หารอบบ้านพอได้อยากได้กิน เมนูประหยัด <laughs> เมนู 0 บาท
เมนู 0 บาทแล้วก็แซ่บ
แม่น ป่นเห็ดเนาะ ไผจะว่าบ่แซ่บ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า